เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PT Show My World นะครับกับการรีวิวการ์ดยูกิเช่นเคยนะครับ deck ในวันนี้ก็คือ deck นี่ครับ deck กราดิเอเตอร์บีสนะครับหมายเลข 4823 นะครับ อันนี้ก็เป็นเวอร์ชั่น deck ประหยัดที่มีมอกเช่นเคยนะครับ เรามีเวลาในการ รีวิว deck นะครับ ภายในเวลา 4 นาทีต้องจบคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นก็เราจะดำเนินการอย่าง รวดเร็วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกราฟแบบคร่าวๆนะครับ ว่ามี การ์ดอะไรบ้างเช่นเคยนะครับ ส่วนใครที่อยากรู้รายละเอียดก็ กด stop คลิปไว้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเรามีเวลาจำกัดแค่นี้จริงๆนะครับ โอเคพร้อมแล้วเริ่มกันเลยนะครับ มาเริ่มต้นที่ใบแรกนะครับ ก็คือการ์ด กาดิเอลบีชนะครับมูโลมิโลนะครับธาตุน้ำนะครับ ใบต่อมานะครับก็คือ กาดิเอลบีชนะครับเทลิลี่เท เทียรี่นะครับ ใบต่อมาคือกาดิเอลบีช ดัน ดันอันดันนะครับ ใบต่อมาคือ กาดิเอลบีช ซัมมิเนซัมมิเทโอ้โหชื่อเธอตัวอ่านยากมาก ใบต่อมานะครับคือ สเลสไทเกอร์นะครับโอเค ใบต่อมาคือ กาดิเอลบี เบโทโลวีนะครับใบต่อมาคือ Gardiel Beast ทาริอุสนะครับ ใบต่อมาครับก็คือ Rescue Rabbit นะครับใบต่อมาคือ Gardiel Beast La Quest นะครับ ใบต่อมาครับคือ Gardiel Beast Hopomus นะครับ ใบต่อมาคือ Gardiel Beast Sekuto นะครับ ใบต่อมาครับผมคือ Gardiel Beast อิคุอิเทะนะครับ ใบต่อมาคือขุมพลัง Gardiel Beast นะครับ ใบต่อมาคือ Gardiel Beast ไทลาเลสนะครับ ใบต่อมาคือ Gardiel Beast ลานิต้านะครับโอ้ชื่อแต่ละตัวนี่นะ ใบต่อมาครับ คือ Gardiel Beast เลเซดาลีนะครับใบต่อมาคือ Gardiel Beast ฮาลาแคนนอนนะครับโอ้สวยมากใบนี้ ใบต่อมาครับ Gardiel Tem นะครับ ใบต่อมาคืออาภรณ์ศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามนะครับของต้องห้ามนี่เยอะจังเลย ใบต่อมาคือ Black Hole นะครับใบต่อมาคือ Gardiel Return นะครับ แล้วก็ใบต่อมาคือการ์ดชุบชีวิตนะครับรู้สึกว่า deck หลังๆนะมีการ์ดชุบชีวิตเยอะมากนะครับต่อมาคือคัมภีร์จันทรานะครับ ต่อมาด้วยอุ้ยหลุดมือ ใบต่อมาคือกาดิเอลเทนเนอร์นะครับใบต่อมาคือคลื่นน้ำซัดทรายนะครับการกับดัก นะครับแล้วก็ใบต่อมาคือ Demon Chain นะครับใบต่อมาคือไซโคน นะครับและก็ใบต่อมาก็คือ Summon นะครับ Duel Summon นะครับใบต่อมาคือหอกศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามนะครับ ใบต่อมาคือ barrier ศักดิ์สิทธิ์มิลเลอร์ฟอร์ดนะครับแล้วก็ กาดิเอลซาลิออสนะครับ ใบต่อมาคือขุม การขังต่างมิตินะครับแล้วก็หลุมพรางไร้ที่สิ้นสุดนะครับ แล้วก็เสียงเรียกจาก Living Death นะครับแล้วก็ใบสุดท้ายผู้พิทักษ์แห่งสันติราษฎร์นะครับ โอ้โหเร่ง speed กันมากนะครับ กลัวจะไม่ทัน4นาทีนะครับนี่ก็ผ่านมา4นาที แล้วนะ โอเคเวลาจำกัดมากนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเคยังพอทันเวลาอยู่นะครับเจอกันใหม่เด็กต่อไปจะเป็นเด็กอะไรสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบายครับ